เคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผมซีเคทนะครับทุกคนโอเคครับ ตอนนี้เซิร์ฟก็จะปิดไปที่เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้ใกล้10โมงแล้วผมอัดคลิปตอน8โมง42นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาตะลุยด่านยากกัน แล้วจะเอาตัว5ตัวนี้ไปสุ่ม collabo ครั้งสุดท้ายจริงๆนะครับทุกคน ไม่เลยผมต้องบอกลา collabo นี้ทั้งที่ได้ตัวแค่ตัวเดียวได้เป็นไอตัวธาตุไม้นะครับเป็นของ collabo รอบนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วคลิปมันจะแบบยาวนานกันไปแล้วผมต้องสุ่มไม่ทันหรอแม่งจบไม่ทันแม่งเสียฟรีอ่ะ แล้วเหมือนรอบนี้แม่งเปิด2 ทุ่มใครแม่งนอนหลับไปยาวๆครับจังหวะนี้ ไปครับกด มันรู้สึกด่านยากมันปรับให้ง่ายขึ้นนะครับทุกคนไอดีผมไม่มีตัวแค่นี้เองนะมันผ่านมาถึง ด่านนี้นะด่าน140กว่าครับทุกคนผมใช้ตัวสายไหมมานำๆนะครับทุกคนมันโกโก้ใช้ดีด้วย ผมแนะนำให้เอามาใช้นะครับมาแลกฟรีได้แลกตัวนี้กับแชมเปญก็ได้ครับทุกคน ก็ที่เหลือก็หากบเอาแล้วกัน <laughs> โอเคครับผมโอ้ยแบบลำนำตีชิวชิวมันลำนำกี่วิเองไม่รู้ครับทุกคน2วินะถึง2วิป่ะ เราก็จะเอาตั๋วจากตรงนี้แหละครับไปวิ่งแล้วมันก็ได้กบฟ้าแล้วไอดีนี้กบฟ้าผมแม่ง34หรือ35ตัวโคตรเกลือนะครับทุกคนไอดีนี้34ตัว ให้ดูที่ตัวสายไหมผมมันนำกี่วิ 2.5 วิ เอ้ยก็ดีอยู่นะมันออก skill รัวครับทุกคนถ้ามีรี skill ก็ใครได้ตัวรอบนี้ก็ได้ FRIEREN มาก็จะมีรี skill นะครับก็จะทำให้ผ่านด่านยากง่ายมากผมบอกเลย2ตัวรอบเนี้ยทำให้ผ่านด่านยากโคตรง่าย แต่ผมไม่ได้ไงมีไอดีลองที่ได้ FRIEREN ติดมานะครับทุกคนด้วยการเปิด20ตัวของผมแบบไม่เพิ่มโอกาสแม่งเดือกมา จังหวะนี้แมวบ้านผมแม่งร้องไม่อยากเข้าไปในห้องผมเลย โอเคครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะนานกว่านี้นะด่านนี้มันถือว่าง่ายขึ้นเยอะเลยครับทุกคนด่านตอนละ130กว่านี่ยากกว่าอีกนะครับทุกคน ด่านนี้ถือว่าง่ายมากมันโดน skill ง่ายขึ้นปะ ดูดิผมผลักกระเด็นกระเด็นเลยวะ ปุ๊บปั๊บ กดลูกไฟไปอย่างน้อยก็ได้กด บอกเลยครับ10โมงนี้ใครไม่เล่น quest ตอนเช้าก็จะเสีย quest ไปเลยครับผมก็เพิ่งเล่น ID ลองแม่งได้กบเพิ่งได้กบชมพูวันนี้นะครับทุกคน ก็ดีนะที่ผมทำไว้ มัน22ชิ้นมั้งเก็บเขาควาย22ชิ้นของไม่จำเป็นนะครับมันก็ จะได้กบแต่ผมไม่เหรียญปลุกพลังนะเหรียญทำขึ้น9ดาวไม่เป็นไรครับทุกคนผมก็คงยังไม่ทำขึ้น9ดาวเร็วๆนี้นะ โอเคครับผมแล้วผมขอตัด ไปอีกทีตอนที่เราเล่นครบ6ด่านเลยนะครับทุกคนไม่งั้นเราจะเสียเวลาคลิปมากโอเคครับตอนนี้ผมก็เล่นจบไปถึง ด่าน154มีที่เรียบร้อยครับทุกคนก็จบไป6ด่านแบบไวมากครับทุกคนจาก42ตอนนี้55นะครับทุกคนเวลา มา ไม่พูดทำเพลง ทุกคนว่าการสุ่มครั้งสุดท้ายของผมจะได้ไหม มา เขาเรียกว่า ขอตัวไหนก็ได้สองตัวเนี้ย เอาเถอะ มาเลยครับจังหวะนี้ ตึกตึก ตึกตึก ทิ้งเอนจิน เรียบร้อยครับ ไม่จบกันแล้วแม่งโคโบนี้รอตัวฟรีแล้วกันผมอะไอดีนี้ คนต้องทำใจแบบยาวๆ รอบนี้ก็เล่นไอดีลองไอดีลองก็มีไป เดี๋ยวผมพาไปดูหอคอยผมที่ถึงดีกว่า พีพีเนี่ย โดนตียับเลยวะ เราไปดูหอคอย หอคอยผมอยู่ชั้นที่70นะครับ ทุกคนมีเทคนิคการผ่านไหมผมเล่นยังไงก็ไม่ผ่านหรอกเพื่อนๆ โอเคไปเดี๋ยวเรายืมกิวลงยศ ต้องยืมต้องดูก่อนนะครับเขาจัดตัวอะไรไว้ให้เราบ้างนั่นเราแตก <laughs> โอเค เราปล่อยเพื่อนเราปล่อยตัวเราไปเลนกลางก่อนแล้วกัน เรารอดูบอสมานะครับบอสจะมาเลนไหน ผมปล่อยไปเลย แม่งเอ้ย อยู่ไหนวะนะเพื่อนเพื่อน บอลล็อกจัดการ เรียบร้อยแม่งตีไม่เข้าสักเปอร์เซ็นต์เลย พี่เวอร์เกินน้องก็เจ็บเวอร์เกิน ดู skill มันดิ ใครจะไปผ่านครับเป้ ขนาดนี้ผมยังไม่ผ่านนะครับทุกคน มีแค่สายพลังที่ผมมันแบบพอไหว อุ้ยสายว่องไวนี่ก็ยังไม่ผ่านเลย เรารอดูตัวหน้าจะเป็นสายอะไรครับทุกคนเราก็อาจจะมาใช้เพื่อผ่านนะครับทุกคนไม่รู้มันจะเป็นตัวแบบ skill ก้องแก้งหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคนก็ขอให้เป็นตัวดีๆหน่อยแล้วกันทุกคนแล้วผมพาไปชมกบของผม เหมือนจะให้ดูนะดูอีกรอบแล้วกัน <laughs> อุ้ยมี35ตัวแล้วเอาว่า มาดูตัวแต่ละตัวของผมนะครับว่าใส่เกียร์อะไรบ้างนะครับเริ่มจากดาวยมทูตเลยใส่เป็นปืนคริสต์มาสนะครับแล้วก็เสื้อคริสต์มาสแล้วก็นาฬิกาเบนเทนตอนนี้บวก16เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนอควาใส่เป็นธนูรองเท้ากระดิ่งนะครับทุกคนเมกุมินใส่เป็นคาถาเรียกไวรองเท้าแล้วก็หมวกของเมกุมินนะครับทุกคนอันนี้ใส่คริสต์มาสยกเซตเลยยกเว้นรองเท้านี่ก็ปืนคริสต์มาสเหมือนกันนะครับทุกคน ส่วนชาร์จใส่เป็นคริสต์มาสยกเซตอันนี้เป็นคริสต์มาสรองเท้าเหมือนกันแล้วนี่คริสต์มาสยกเซตคริสต์มาสยกเซตคริสต์มาสยกเซตอ้าวคริสต์มาสใช้ยาวๆโอเคครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม อร่อยจังข้าวมันไก่